บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 หลายคนสอบถามเข้ามาเยอะมากว่าเดินหน้าต่อหรือไม่ วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชม และล่าสุดค่ะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ให้สัมภาษณ์นะคะ สายตรงถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จะสามารถเดินหน้าต่อแน่นอน แต่จะมีลักษณะในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นเงินสดหรือว่าเป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตต้องรอติดตามค่ะ และจะได้รับเป็น 10,000 บาทเลยหรือไม่หรือแบ่งจ่ายเป็น 2 รอบ 5,000 บาท วันนี้มีความชัดเจนมาฝากคุณผู้ชม รวมไปถึงนายเผ่าภูมิโรจนสกุลยืนยันค่ะ ในส่วนของเฟสที่ 2 เดินหน้าต่อแน่นอนพี่น้องประชาชน 26 ล้านคน ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ถ้าหากผ่านเกณฑ์รับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตก็จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงิน แต่จะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไหนต้องรอติดตาม รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เตรียมความพร้อมลงทะเบียนค่ะคุณผู้ชม และในส่วนของความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เตรียมความพร้อมเปิดลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วย เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ในการยืนยันเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่ 2 ติดตามกันเลยค่ะ
เรา สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ว่าโครงการเดินหน้า ยืนยันว่าเฟส2ที่เราต้องเติมเข้าไปสำหรับกลุ่มที่มันลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดความเชื่อมั่นเกิด การบริโภคนะครับ ในด้านการผลิตก็จะตามมานะครับ
นั่นแหละค่ะเป็นการยืนยันเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสวนดุสิตโพลเรื่องความคิดเห็นต่อนโยบายในการแจกเงิน 10,000 บาทของพี่น้องประชาชนนะคะสำหรับการรับเงินจากทางรัฐบาลไปใช้จ่ายอะไรบ้าง ส่วนมาก 47% นะคะก็จะนำไปซื้อของใช้ของกินค่ะคุณผู้ชม 23.35% ชำระหนี้ 9.58% เก็บออม 7.76% นะคะลงทุนรวมไปถึง 6.79 รักษาพยาบาลแล้วก็ในหมวดอื่นๆก็อยู่ที่ประมาณ 5.52% อื่นๆก็จะอยู่ในส่วนของรูปแบบการศึกษาค่าพาหนะหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะสำหรับประชาชนในกลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินไปกลุ่มแรกนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นค่ะในส่วนของนโยบายช่วยบรรเทาภาระทางการเงินได้มากน้อยเพียงใดนะคะจากทางสวนดุสิตโพลนะคะก็ 57.75% บอกว่าช่วยได้มากเลยค่ะคุณผู้ชม 37.63% ช่วยได้พอสมควรแล้วก็ 4.62% ไม่ช่วยเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้นะคะเรื่องของการสำรวจความคิดเห็นในเรื่องของการเชื่อมั่นในส่วนของทางรัฐบาลนะคะในการแก้ปัญหาของทางรัฐบาลและคำถามที่มีการถามนะคะว่านโยบายนี้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของทางรัฐบาลอย่างไร 50.65% ค่อนข้างเชื่อมั่นกับทางรัฐบาลเพื่อไทยนะคะ แล้วก็ 35.86% เชื่อมั่นมากขึ้น 13.49% ไม่ค่อยเชื่อมั่นค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับการสำรวจความคิดเห็นจากการแจกเงิน 10,000 บาท ส่งผลให้พี่น้องประชาชน ชื่นชอบพรรคการเมืองใดมากที่สุดตอนนี้นะคะพรรคเพื่อไทยพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 65.70% ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยพรรคประชาชน 12.94% 9.73% ก็จะเป็นพรรคภูมิใจไทย 8.63% พรรคชาติไทยพัฒนาแล้วก็ 3.00% พรรคพลังประชารัฐค่ะ นั่นก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางสวนดุสิตโพลที่มีการสำรวจความคิดเห็นต่อนโยบายในการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ และคำถามที่ตามมาหลายคนนะคะ ไม่มั่นใจว่าเฟสที่ 2 จะเดินหน้าต่อหรือไม่ วันนี้ค่ะมีคลิปเสียงของนายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปตามค่ะ
และในส่วนของเฟส2เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องหารือกันในคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งไม่ได้ดูเฉพาะการดิจิทัลวอลเล็ตแต่ก็ดูภาพรวมของการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวม ซึ่งก็ต้องทำให้ sync กันนะครับระหว่างมาตรการดิจิทัลวอลเล็ตและมาตรการอื่นๆที่จะใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ข้อเสนอมีได้นะฮะเราก็ ในส่วนของภาครัฐ เราก็มีหน้าที่รับข้อเสนอต่างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นอะไรจากใครและเรื่องไหนนะครับ ใครก็เสนอเสร็จเราก็มีหน้าที่เอามาวิเคราะห์เสร็จ แล้วก็เลือกใช้ เครื่องมือที่เหมาะสมที่สุดในภาวะเศรษฐกิจนั้นๆ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเฟสที่ 2 เดินหน้าต่อแน่นอน แต่จะเป็นช่วงวันที่เท่าไหร่ เวลาไหน ต้องรอติดตามความชัดเจนจากคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอีกครั้งหนึ่งนะคะ และก็มีข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจ นอกจากพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางจะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐอย่างต่อเนื่องแล้วสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีขึ้นแน่นอน หลังจากที่ทางกระทรวงการคลังจ่อเปิดทบทวนคัดกรองรายเก่ารายใหม่ทั้งหมด ในการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คาดการณ์ว่าเดือนมีนาคม 2568 นี้ จะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนคัดกรองบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารทุกประเด็นที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ